เคยอ้วน
ใช่ก่อนหน้านี้
แกอ้วนยังไงวะ
เคยอ้วนเหรอ
หนูเคยเอวแบบว่าสามสิบสี่นะพี่มดด้วยด้วยความแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยบางอันพี่ก็ไปบางอันพี่ก็ไม่ไปเพราะพี่รู้สึกว่าเออไปแล้วไม่รู้จะทำได้เปล่าจะทำแล้วมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่มด
อืม
อืม ไม่คิดว่าจะเข้าในวงการบันเทิง
ไม่คิดเลยครับผมแล้วก็ที่จริงไม่พอมันไม่ self อะหนูไม่ self กับตัวเองด้วยเรารู้สึกว่าเออเราอายอะจริงๆตอนเด็กๆในตามสคริปต์เขียนถูกเลยครับคือเดินข้ามถนนคนเดียวหนูไม่กล้าทำนะ
ค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆหนูกลัว
ถ้าสมมติจะพูดถึงคำว่าบิลกินสำหรับหนูคือยังไง
ก็เป็นคนสำคัญในชีวิตคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเราดีใจที่เราได้มีเขาเราอยากทำตรงนี้เพราะเขาด้วยเพราะว่าเหมือนเหมือนความฝันของเขาคือการที่เขาอยากจะมาทำงานตรงนี้
อืม อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
พี่พีเพิ่งมาแฉครั้งแรก
เออเราไม่เคยรู้เลยเนาะนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ในรายการแฉ
อ๋อวิทยุหนูไปวิทยุใช่ไหมลูก
ครับครั้งแรก
ใช่
ส่วน
วิทยุใช
สัมภาษณ์วิทยุ่
ใหญ่
สัมภาษณ์เป็น
อ๋
เออ
วิทยุครับ
ที่ อีเอฟ
อ
เอ็ม อะไรแบบนี้
ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ไปโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็
จะเจอกัน
แล้วแบบ
จะเจอ
ค่ะ
ว่าไปเจอฉันในเตียงกูว่าพี่หนูขอมาบ้างได้ไหมอ่ะผมไม่ต้องมาลูกไปไปไปออกวิทยุเนาะ
กัน
<laughs> ตอนนั้น
ไม่น่า
แล้ว
ไม่น่าจะใช่นะมีแต่เราขอไปเขามานะแต่เขายังไม่มานะ
เออตอนนั้นเขาแบบเป็นคนพูดอยากมาเธอเป็นผู้จัดการเขาเหรอ
ไม่เอาจริงๆอ่ะ
สวัสดีเธอก่อนเนาะเพราะเธอเป็น
สวัสดีก่อนสิ
อ่ะเออจริงด้วยสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีพี่
ค่ะ
พี่หวาน
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีพี่ได้เลยครับ
ะ
นี่นี่จะเข้าสคริปต์เลยปะคะ
ฮะ
จะได้เริ่มเลย
โอ้ป้อมแต่งหน้าให้เธอฟาดเต็มเหนียวเนาะ
สวยมาก
วันนี้เขารับบทเป็นแขกรับเชิญไง
อ๋อเธอเป็นแขกรับ
ตะกี้ตอนมานั่งตอน
เออ
เชิญ
แรกแล้วมองจอบอกวันนี้ฉันสวยจังเลย
reference วันนี้ของฉันคือแหม่มคัทริยาแม็กอินทอช
อ๋อเหมือนโอ้ยตรงกับอาทิตย์ที่แล้ว
สวยมาก
อ๋อเธอต้องเป็นเหมือนแหม่มสวยมาก
เป็นแหม่มแคท
วันนี้พี่ป้อมกับเสน่ห์ก็จะแหม่มคัดวันนี้
สมัยรับบทแม่นกยูง
อะไรก็ได้
ตอนนี้เธอตอนนี้เธอมาดูพีพีบิวกิ้นเลยเหรอ
อ่ะคือตอนนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก่อนคือจริงๆหลักๆตอนนี้หวานดูน้องพีพีเป็นหลัก
อืม
ค่ะ
ส่วนน้องบิวกิ้นเนี่ยคือตอนนี้เขามีทีมของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ๋
ครับ
หวานก็เลย
อ๋อ
อ
มาดูน้องพีพีคนเดียวจริงๆแล้วอะ
อื
อืม
ใช่
ม
หวานนี่คือฉันเคยกัดนะพีพี
กัดบ่อยค่ะ
กัดบอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมึงไม่ไปวิ่งตามไอ้ดิวไม่เคยไปวิ่งตามไอ้คริส
ดิวทองค่ะ
มึงไม่เห็นไปวิ่งตามแบบว่าผู้หญิงวันวันหนึ่งไปไหนอ๋อฉันไปพีพีบิวกิน
<laughs>
มาออกนี่ปุ๊บพาไอ้ดิวมานี่ปุ๊บอ๋อฉันจะดูพีพีบิวกินเหรอแล้วทำไมแกไม่ไปดูเขาเลยวะจนวันนี้แกได้ดูแล้วทำไมแกถึงไปรักพีพี
อ่ะให้น้องพีพีเล่าดีกว่าว่าวันวันที่ในรถตู้น้องพีพีเกิดอะไรขึ้นให้พีพีเล่า
ก็ที่จริงเหมือนเหมือนช่วงนั้นก็เหมือนบริษัทนาดาวเนี่ยแหละครับผมเขาก็จะปิดตัวลงเขาก็แจ้งเราล่วงหน้าสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราเราเคยเจอพี่หวานอยู่แล้วเราสนิทกันเราคุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอยากให้เขาให้ใครมาดูแลพีเนี่ยก็อาจจะเป็นพี่หวานก็เลยเข้าไปคุยกับเขาว่าเออถ้าพี่จะมาดูแลหนูได้ไหม
ค่ะ อืม
ใช่คือคือวันนั้นน่ะอยู่บนรถตู้คือเอาจริงๆเท้าความไปก่อนเลยอ่ะคือเขาก็เคยบอกมาตลอดเหมือนแบบยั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 บแต่เราอ่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าในความรู้สึกเราชาวบ้านหนึ่งอ่ะเนาะ
อืม
นาดาวคือบริษัทที่มั่นคงแล้วก็ดีมาก
ใหญ่
อืม
อืม
เราก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์นี่เขาก็มายับเราก็ไม่มีไม่มีปฏิเสธปฏิเสธปฏิเสธอะไรเงี้ย
อืม
จนกระทั่งวันสุดท้ายเนี่ยเหมือนแบบเขาเราคนนอกเราก็ไม่ทราบเรื่องอ่ะเนาะพอจนกระทั่งแบบ เขาคงทราบจริงๆแล้วเขาก็แบบจับมือเนี่ยรถตู้แบบ ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหวานก็งงงหวานก็งงงหวานก็อ๋อโอเคโอเคแล้วพอไปถึงบ้านเขาปุ๊บก็ลากมือหวานไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่เลย
เป็นผู้จัดการให้หนูหน่อยได้ไหม
อืม
อืม
แม่เนี่ยคุยกับพี่หวานแล้วนะนู่นนี่นี่นี่พ่อแม่เขาก็น่ารักมากแล้วก็แบบ พ่อแม่ถามคำแรกเลยเซ็นสัญญากันไหม
อืม
อืม
หวานบอกไม่ต้องเซ็นเพราะว่าเด็กบ้านหวานทุกคนน่ะไม่เซ็นเลยแล้วก็
สัญญาใจหมดเลย
ค่ะ
เราอยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องเป็นครอบครัวฉะนั้นเรื่องสัญญาไม่ต้องไม่ต้องเซ็นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่จริงๆความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มจากพี่หวานเนี่ยเป็นแฟนคลับก่อน
คือหวานชอบซีรีส์มากกว่าคือคือจริงๆแล้วท้าความไปก็คือหวานนะต้องไปถ่ายรายการ
อืม
L'Officiel Live ของ
ครับ
อืม
L'Officiel ซึ่ง
ค่ะ
ต้องมาสัมภาษณ์น้องน้องพีพีแล้วก็น้องบิวกินด้วย
ค่ะ
อืม
ซึ่งเราอ่ะไม่เคยดูเลยแล้วเสร็จปุ๊บทางทาง L'Officiel ก็บอกว่าพี่หวานช่วยดู เรื่องนี้หน่อยแปลรักฉันด้วยใจเธอเรื่องนี้ให้หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวอีก
อืม
สามสี่ วันนะต้องไปสัมภาษณ์ละ
อืม
ก็เลยมาดูรู้สึกเออก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเออเราไม่เคยดูซีรีส์วายเราไม่เคยดูอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
อืม
พอมาดูแล้วเออเออน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอวันมาเจอเขาก็รู้สึกว่าทำไมเขาดูเรียบร้อยจังแล้วก็แบบผิวพรรณจรรยาดีขนตายาวจำได้ว่าสวนกันหน้าห้องน้ำเนี่ยนาดาวเลยยังพูดเลยว่าน้องขนตายาวมากเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขา
อืม
อืม
ก็อย่างนี้เลย
ขอบคุณครับดูสุภาพเรียบร้อย
อย่างเงี้ยเขาเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
ใช่
ก็เล่ยชื่นชอบตั้งแต่วันนั้นๆเลย
ใช่ก็รู้สึกว่าเออวันนั้นเขาก็น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้ววันนี้แล้ววันนี้
<laughs> พอรู้จักแล้วเป็นยังไง
น่ารัก น่ารัก
น่ารักเอ้าทำไมเสียงไม่เหมือนเดิม
น่ารัก
ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิมล่ะฮะ
น่ารักค่ะ น่ารัก
เขาบอกว่าพีพีกว่าจะมาเป็นพีพีทุกวันเนี้ย เมื่อก่อนไงบีบอกพี่โมว่ากว่าจะได้พีพีมาถึงทุกวันเนี้ย
อืม
เมื่อก่อนพีพีตกงาน
ตกงานเหรอฮะ
ไม่มีไม่แบบก็ cast นู่น cast นี่มาเป็นกี่ปีลูก
คือ cast อะไรไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเหรอพี่พีหรือไง
คือ เอาจริงๆเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ cast อะไรเลยครับเหมือนแบบเราก็ไม่ได้แบบ คือด้วยความขี้อายด้วยด้วยความแบบไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยพี่ได้พี่มดก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมีติดต่อ
ค่ะ
cast มานะบางอันพี่ก็ไปบางอันพี่ก็ไม่ไปเพราะพี่รู้สึกว่าเออไปแล้วไม่รู้จะทำได้เปล่าจะทำแล้วมันจะดีไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่มด
อืม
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 ปรากฏก็อยู่กับนาดาวเนี่ยแหละ
ครับ
จนมาพลิกชีวิตจริงๆตอนรักฉุดใจกับนายฉุกเฉิน
ใช่ก็จะมีซีรีส์รักสุดใจนายฉุกเฉินครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นหนูอยู่มากี่ปี
ก่อนหน้านั้นหนูอยู่มาสองปี สองปีครับ
สองปีที่พีบอกก็เดินขึ้นรถเดินเล่นกันอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีงานพี่
อยากให้ป้าบีขึ้นมาบนนี้เลยได้ไหมคะ
ก็หวานเจี๊ยบแต่งตัวสักขนาดนี้แล้วบีมันจะขึ้นมายังไงล่ะหวานเจี๊ยบหล่อนใส่ขนนกมาสักขนาดนี้แล้วไอ้บีมันจะขึ้นยังไงอ่ะ
ก็ใช่ไง
อ๋อขอโทษทีค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้บีแกก็ต้องอยู่หลังหน้าหลังฉากคอยเดินตามพีพีถูกต้องแล้ว
อ๋อ ขอขอโทษทีค่ะขอโทษด้วย
หนูขยับด้วยค่ะเพราะชุดหนูค่ะไม่หนูหลุดค่ะ
ได้แค่นี้แล้วครับพี่
เซเลบสาวเซเลบสาว
ได้แล้ว
สวยมาก
ตอนนั้นสองปีกว่าหนูก็ยังแบบไม่ได้มีงานไม่มีอะไรของเขา
ไม่มีเลยไม่มีครับก็มีแบบแต่ว่าทางทางนาดาวเงี้ยก็ส่งเรียน acting บ้างส่งทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างงี้บ้างครับผม
ค่ะ
คือเป็นศิลปินฝึกหัดไปก่อนสองปีแรก
ใช่ก็เหมือนเป็น trainee อย่างเงี้ยแหละครับก็ฝึกฝึกไปแล้วก็ถ้าเขารู้สึกว่าเออเราพร้อมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะ
อืม
push เราครับ
เขาก็ส่ง จนในที่สุด หนูงานแรกที่หนูได้มาเจอกับบิวกิ้น
ครับ
ก็คือ
เอ่อรักสุดใจในฉุกเฉิน
ก็คือเรื่องนี้
อืม
เป็นเรื่องแรกที่เล่นด้วยกันแต่ที่จริงรู้จักกันมาก่อนหน้านี้แล้วฮะ
เลย ค่ะ
รู้จักกันมาได้ไงครับ
อ่า
เรียนพิเศษครับพี่มด
อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นเด็กเรียนพิเศษ
ใช่เป็นรู้จักกันที่เรียน
รู้จักกันที่แรกคือที่เรียน
ตาม
พิเศษ
พิเศษ
สยามอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็ที่จริงก็ไปเรียนพิเศษด้วยกันตอนนั้นก็จะมีสอบแบบ เอส เอ ที อย่างเงี้ยครับผมเราก็ไปเรียนพิเศษด้วยกันก็ไปติวไปเจอเขาแล้วเหมือนคราวนี้เราอ่ะเข้านาดาวหลังจากเขาเขาอยู่ก่อนแล้วแล้วก็เหมือนจะมีคลาสเรียน
ค่ะ
acting อะไรสักคลาสหนึ่งจะแบบนานแล้วครับ มันมีรายชื่อหนูไปอยู่ด้วยเขาก็เลยรู้ว่าอ๋อคนนี้ก็อยู่นาดาวเหมือนกันเขาเลยเดินมาเข้ามาคุย
อืม
อ๋อเหรอ
ใช่
ซึ่งหนูเคยเคยพูดว่าเหมือนเป็นคู่บุญกันมาสองคนเวลาครั้งแรกที่แบบทำงานที่เขารู้สึกเคมีมันตรงกัน
ครับก็ที่จริงด้วยด้วยความสนิทกันด้วยแล้วก็หนูก็รู้จักกันก่อนหน้าที่จะแบบมาเล่นอะไรด้วยกันทำอะไรมาด้วยกันอะไรเงี้ยเรารู้จักกันมานานมากๆแล้วปีนี้ก็ปีที่ประมาณเอาจริงปีที่หกปีที่เจ็ดแล้วพี่มดอืม
อืม
ค่ะ
ก็อยู่ด้วยกันพออยู่ด้วยกันบ่อยๆสนิทกันมันก็เลยทำให้แบบเหมือนเราคุยกันง่ายมีอะไรเราก็คุยกันอะไรเงี้ยครับ
อืมพอมาเล่นละครด้วยกันมันก็เหมือนเข้าคู่กัน
ใช่ครับ
จนทำให้คนรู้สึกว่าอุ้ยคู่นี้มันเหมาะสมกันดีจังเลยเออ
ใช่
จนแบบกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยซีรีส์ หลังจากจบรักสุดใจ
ครับ
ก็มาเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกในชีวิตของหนูเลย
ใช่ก็จะเป็นที่เป็นนักแสดงนำเรื่องแรกด้วยครับ
อื
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างตอนนั้นก็บอกชีวิตหนูก็เปลี่ยนจากรักสุดใจมันก็เปลี่ยนไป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 อันหนึ่งละ
ม
เหนื่อยมากพี่มดเพราะว่าเหมือนซีรีส์เรื่องนี้ไปถ่ายทำกันที่ภูเก็ตด้วยไปถ่าย
อืม
อืม
ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วภูเก็ตอะพี่มดมันมีความแบบฝนตกแดดออกทะเลเดี๋ยวพี่ลงทะเลพี่ขึ้นมาอะไรเงี้ยคือเหนื่อยมากๆแต่เรารู้สึกว่าเออเราดีใจมากแล้วเราก็เราภูมิใจกับผลงานอันนี้ของเราด้วยจริงๆครับผมอืม
อืม
ย้อนกลับไปเคยมีคนบอกพีพีเป็นเด็กที่ขี้อาย
พี่อายครับพี่อาย
แล้วไม่เคยเด็กที่มโนเขียนสคริปต์เลย ไม่มั่นใจในรูปร่างเคยอ้วน
ใช่ก่อนหน้านี้
แกอ้วนยังไงวะ
เคยอ้วนเหรอ
หนูเคยเอวแบบว่าสามสิบสี่นะพี่มด
เฮ้ยก็เหมือนบิวกิ้นบิวกิ้นก็อ้วนเคยอ้วนเหมือนกันทั้งคู่เลย
ใช่ก็เคยแบบว่าตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยมดเคยเอวสามสิบสี่นะ
แล้วช่วงวัยรุ่นน่ะตอนตอนเริ่มมาผอมตอนอายุเท่าไหร่
แค่ตอนม หกเนี่ยแหละครับ
อยู่ดีมันก็ผอมเองเหรอหรือว่าตั้งใจลด
ทำไมอยู่ดีหนูผอมยืดตัวเหรอลูก
ไปเรียน exchange มาแล้วไม่มีอะไรทำที่นู่นเพราะว่าเราไปอยู่แบบว่าต่างจังหวัดของที่นู่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยพี่มดแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะทำอ่ะเราก็เลยเออลดน้ำหนัก
<laughs> ผอมที่ไหนประเทศอะไร
อเมริกาครับ
อยู่อเมริกา
อยู่อเมริกามาปีหนึ่งไปอยู่เอ่อไวโอมิงครับผมแบบรัฐที่แบบคนน้อยสุดในอเมริกาเลยแบบ
ตอนนั้นไปอยู่เมืองอะไรลูก
เงียบๆเลย
countryside สุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นหนูเป็นเด็กเรียนแลกเปลี่ยน
เป็น exchange student ครับ
แล้วก็ไม่มีอะไรทำก็คือ
ออกกำลังกายดีกว่า
เรียนเสร็จออกกำลังกายเรียนเสร็จออกกำลังกาย
เรียนเสร็จก็ออกกำลังกายด้วยไปแบบไป hang out กับเพื่อนด้วยแต่พอมันไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยเราเลยแบบรู้สึกว่าเออเราเราจะทำอะไรดีอ่ะแล้วช่วงนั้นเหมือนแบบนั่ง search เรื่องแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบ่อยรู้สึกว่าอยากใส่ตัวนี้จังอยากใส่อันนี้จังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เริ่มโตไงเออ
ใส่ ไซส์ไหน อะไรยังไงมันจะสวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเออเริ่มลดน้ำหนักดีกว่า
อืมอีกสิ่งหนึ่งคือวงการบันเทิงไม่เคยอยู่ในหัวเลยไม่คิดว่าจะเข้าในวงการบันเทิง
ครับ ไม่คิดเลยครับผมแล้วก็ที่จริงไม่พอมันไม่ self อ่ะพี่มดหมายความว่าหนูไม่
อืม
self กับตัวเองด้วยเรารู้สึกว่าเออเราอายอ่ะจริงๆตอนเด็กๆเนี่ยตามสคริปต์เขียนถูกเลยครับคือเดินข้ามถนนคนเดียวหนูไม่กล้าทำนะ
ค่ะ
จริงเหรอ
จริงๆหนูกลัว
ทุกวันนี้หนูกลายเป็นคนที่เซลล์มากแบบว่าทุกอย่างกลายเป็น
เออ
เสียวมาก
เซลมาก
มั่นใจเขาเลยมีความมั่นใจในตัวเอง
ไม่ได้ self ไม่ได้ self มัน
คือมันมีความมั่นใจอะว่าสิ่งที่หนูทำอยู่ทุกอย่างแบบว่า
เออ
ตั้งแต่การแต่งตรงแต่งตัวการท่าตรงท่าเดินของหนูเนี่ยครั้งที่แล้วไข่วัดถ่ายรูปไอ้พีพีเดินออกจากสตูดิโอแล้วแบบว่า
นี่ไงกางเกงไงแล้วเว้าตรงนี้ไงกางเกงเว้านี้ไง
เอออะไรอย่างเงี้ยคือกับหนูกลายเป็นแบบ
ดีมากภาพนั้นดีอยากแต่งตามแต่หุ่นไม่ให้ไง
ก็ต้องไปนักเรียนแลกเปลี่ยนกันนะ
เออ อ๋อ
อยาก
จะได้ไม่มีอะไรทำ
นั่นไปไปออกกำลังกาย
ไม่อยากให้น้องพีพีสัมผัสเอลสี่สิบสามแบบพวกเรา
จากสามสิบสี่เลยเหรอ
จากสามสิบสี่เป็นสี่สิบสาม
เพราะพอแต่งแล้วมันพอมันแต่งได้มันดูดีเราก็เลยอยากจะแต่งมากขึ้น
มันสนุกด้วยแหละครับผม มันยิ่งทำอะไรใหม่ๆ
เออ
คือพี่ก็พยายามหาอะไรแบบ ชุดใหม่ๆ ลุคใหม่ๆ ต่างๆ ให้มันดูแตกต่างจากเดิมไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อื
อืม
อืม
ม
ดูสิ กลายเป็นแบบว่าเด็กเลยคนเป็นผู้นำ
ผู้นำแฟชั่นเลยล่ะ
แฟชั่นผู้นำแฟชั่น
จากเด็กขี้อายอ่ะลูกกลายเป็นผู้นำไปแล้วรู้สึกไง
อืม
ดีใจครับผม แล้วก็รู้สึกว่า คือจริงๆ พี่ว่า พี่ขอบคุณแฟนคลับมากกว่า จริงๆ เพราะว่า ถ้าเราไม่มีเขา support เราอย่างเงี้ยเราเราเราไม่รู้เราอาจจะแบบรู้สึกว่าแบบสิ่งที่ฉันทำมันถูกหรือเปล่า หรือมันจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยอ่ะเราก็มีพี่หวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีไม่ทุกคนเลยเหมือนว่าทีมงานรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นแบบพี่หวานเจี๊ยบทีมที่อยู่ตรงนี้ทีมนา
อืม
ค่ะ
ดาวอะไรอย่างเงี้ยทุกๆคนเหมือนช่วย push พี่มาตรงนี้จริง
อืม
ๆ แล้วก็
อืม
รู้สึกแบบดีใจจริง ๆ ที่ที่เราได้มีโอกาสได้เจอคนพวกนี้ดีใจที่เราเดินทางมาถึงตรงนี้ด้วยครับ
อืมทุกๆคนก็คือสร้างความมั่นใจให้เราใ
อืม
ครับ
ห้เรากล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้นแต่จริงๆความฝันของพี่พีเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยอยากเป็น
ใช่ครับ นักบิน
นักบิน
อ๋อฝันอยากเป็นนักบิน
อยากเป็นนักบิน
อืม
เพราะอะไร
ก็คิดแบบเด็กๆอะครับผมก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยากท่องเที่ยว
อืม
เรารู้สึกถึงความเป็นอิสระเรารู้สึกว่าแบบเออทำงานแบบข้างบนมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืมก็ไม่ได้ทำได้แต่ไปเที่ยวนะ
ผมอืม ไม่ได้ทำ
เข้าวงการเข้าวงการซะก่อน
<laughs> เข้าวงการซะก่อนแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วยฮะ
เออ ค่ะ
จนถึงว่าบางทีสมมติพี่จะพูดจริงๆก็คือว่า มันเป็นตัวแทนของคนยุคยุคใหม่
ใช่
พี่พีวันนี้เป็นตัวแทนคนยุคใหม่คำว่ายุคใหม่เวลาสอนเด็กอะจะบอก
อืม
ใช่
ดูอะมันคือคำว่ายุคใหม่คือกล้า
กล้าแสดงออกในทางที่ถูก
แต่กล้าในทางที่บวกนะ
ถูกต้อง
อืมกล้าทางที่ถูก
อะไรนะเธอพูดคำว่าถูกต้อง
บอกว่ากล้าในทางที่ถูกต้อง
ถูกต้อง
อ๋
ใช
อื่ ม
ออย่างเงี้ยกล้าแต่งตัวกล้ากล้าเป็นตัวเองเต็มที่
สรุป วันนั้น วันที่รับปริญญาหนูได้พอสจริงไหมลูก
หนูไม่ได้พอหนูไม่ได้พอเหมือนแฟนคลับมาทำแบบเป็นซุ้มอะไรอย่างเงี้ยให้หนูไปถ่ายด้วย
อ๋อนึกว่าหนูได้พอส
แต่เออตอนรับปริญญา
สรุป
หนูก็อยากได้พอ
คนเยอะมากเลยเนาะ
ไม่แต่
จากพี่มดไง
โอ้พี่ยังไม่มีปัญญาขับของตัวเองเลยลูก
เอ้ ยไม่แต่วันที่วันรับปริญญาแฟนคลับมา
ครับ
เยอะ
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 มากเลย
มาก
มากเยอะมาก
อ่ะเยอะมากจริงอ่ะเขามาแสดงความยินดีเยอะมาก
เออ
ตกใจมากครับ
รู้สึกไงบ้างวันนั้น
ตื้นตันแล้วก็รู้สึกว่าแบบพี่รู้สึกว่าแบบ คือตอนแรกคิดว่าคนมาเยอะแหละ แต่ไม่คิดว่าจะเยอะเท่านี้เลย
ใช
แล้วรู้สึก่ว่าโอ้เราเราดีใจจริงๆ เหมือนเป็นอีเวนต์แรกๆมั้งที่เรามาที่เขามาเจอเราแบบตัวเป็นๆด้วยด้วยสถานการณ์ต่างๆ
อืม
อืม
ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
นี่ไงนี่ไง
เนี่ยตกใจ
เนี่ยดูสิ
เยอะมาก
มาก
เหมือนงานงานงานมหาลัยอ่ะเหมือนงานแฟร์มหาลัยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ดีใจมากๆครับผมอืม
อืม
โอ้นะ
วันนี้กลับกลายเป็นแบบพวกเขาคือชีวิตของหนูไปแล้ว
อืม
เขาอยู่รอบตัวหนูแล้ว
ครับ
ความสุขเขาบอกเหมือนโปรเทคหนูทุกอย่างด้วยซ้ำไป
ใช่เขาดีเขาดีมากๆเขาน่ารักแล้วก็ที่จริงเขาให้เขามี space ให้หนูด้วยเขา support หนูเต็มที่
เขามีสเปซให้หนูยังไงลูก
ก็ที่จริงแบบเหมือนว่า สมมุติเราเราจะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเว้นเว้นระยะห่างให้เรา คือเหมือนเหมือนให้ให้ space เราให้ privacy เราบางส่วนด้วย เขาก็จะไม่ได้ตามถึงขั้นว่าแบบเอ้ยตามไปทุกที่เลยนะ มีขับรถตามนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะ
อืม
อืม
ก็จะไม่มีครับผมเขาก็น่ารักกับพี่จริงๆครับ
เอาไว้แบบเหมือนเป็นงานอีเวนท์ที่สามารถตามได้เขาจะตาม
ใช่เขาก็จะตามอ๋อแล้วก็ทุกๆงานอย่างเงี้ยเขาก็จะมีป้ายด้วยนะฮะแบบภูมิใจในตัวพีพีภูมิใจในตัวบิวกิ้นพีพีภูมิใจในตัวบิวกิ้นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารัก
โอ้ยน่ารักเนาะน่ารัก
สร้างความมั่นใจ
มากครับ
มาก
กับเราด้วยเนาะ
ถ้าสมมติจะพูดถึงคำว่าบิลกินสำหรับหนูคือยังไง
บิวกิ้นเหรอครับ บิวกิ้นก็ ที่จริงก็เป็นคนก็เป็นคนสำคัญในชีวิตคนหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเราดีใจที่เราได้มีเขาเดินทางมากับเราถึงทุกวันนี้ด้วย แล้วก็ภูมิใจกับเขาในทุกๆผลงานของเขาครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่า อะไรยังไงแต่ว่าดีใจดีใจจริงๆที่มีบิวกิ้นอยู่ข้างๆตลอดทุกๆงานที่เป็นงานคู่ไม่ว่างานคู่งานเดี่ยวอะไรเงี้ยแต่ทุกครั้งที่เป็นงานคู่แล้วคู่กับกินอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเออมันมันมันเราทำให้เราสบายใจได้แล้วรู้สึกว่าเรา เราอยากทำตรงนี้เพราะเขาด้วยที่จริงเหตุผลหนึ่งที่พี่อยากทำตรงนี้เป็นเพราะเขาด้วยนะฮะ
อืม
เพราะว่าเหมือนเหมือนความฝันของเขาคือการที่เขาอยากจะมาทำงานตรงนี้
อืม อ๋
อ๋อ
ใช่
อ
แล้วก็ตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบ เราเราก็ เราก็ไม่มีความฝันอะไรเรารู้สึกว่าเออเราก็ไม่ได้ self ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเขาเป็นคน push เรามาตรงนี้ด้วยอีกคนนึงดีใจมากๆครับ
แล้วจะมีโอกาสได้เล่นคู่กับคนอื่นบ้างไหมเพราะแฟนคลับก็อยากจะเห็นคู่นี้ตลอดเลยอ่ะ
เออ
ก็พี่อเล็กไง
อ่า
เอ็ม ว
อ่
นั่น
เออทำ
าแค่
เอ็ม
เอ็มวี
ี
เอ็ม วีแต่หมายถึงว่าซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเล่นคู่กับคนอื่นบ้างไหม
คู่กันแล้ว
ก็อยู่ที่โอกาสด้วยครับผมถ้ามีโอกาสติดต่อมาก็ก็อยากจะทำ
เพราะแฟนคลับก็อยากดูแต่คู่นี้เนอะก็ไม่อยากดูคู่อื่นไม่อยากให้ไปคู่กับคนอื่น
เนาะ อืม
ชีวิตส่วนตัวเขาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปเลย
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตครับจริงๆเขาก็มีอะไรเราก็คุยกันส่วนตัวสมมุติเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีเวลากันทั้งคู่เรา
อืม
คนนึงแบบสมมติอ่ะคนนึงอาจจะมีงานเช้าคนนึงอาจจะไม่มีงานเช้าอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็จะไม่ได้ไปด้วยกันแต่ถ้าโอเคว่างทั้งคู่แล้วก็ถ้ามีเวลาเราก็ไปด้วยกันได้ครับ
อืม